นี่ครับของเด็ดเลยครับคุณผู้ชม
ของเด็ดนะคะ
นี่แม่แช่น้ำเกลือไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครเคยอยู่ตลาดนัดสนามบินนะครับ ตอนนั้นแม่นะครับ โอ้โหช่ำชองมาก <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ เราเจอกันทุกเที่ยง
ค่ะ
นี่เพราะว่าวิดีโอเราปล่อยตอนเที่ยงนะครับ
ค่ะ
เหมือนเดิมครับ
ค่ะ
มีอะไรมาแนะนำแม่
วันนี้อากาศร้อนมากนะคะ ดูดิคุณยายดูเหงื่อยายดิคะแต่เช้าเลยนะคะ ร้อนเมื่อวานนี้ก็ร้อนจัดเลยนะคะ
<laughs> ยังไม่บอกมันเลย
วันนี้ก็ร้อน
อ่า
เมื่อไหร่จะหมดหน้าร้อนสักที โอ้โหยายไม่ไหว
<laughs>
มาค่ะวันนี้ยายจะทำของบ้านๆให้ลูกกินนะคะ
คืออะไรครับ
แกงมะละกอสับใส่หมูสามชั้น
แกงมะละกอ
ค่ะ
สับ
แกงเผ็ดนะคะ วันนี้
โอ้โห
เนี่ยคุณยายจะใส่มะเขืออ่อนด้วยนะคะ นี่นะคะมะเขืออ่อนของคุณยาย
คล้ายๆแกงป่าอ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่เนาะ
ค่ะอันนี้แกงเผ็ด
ไม่ใช่แกงป่า แกงเผ็ด
ค่ะ แกงเผ็ดนะคะ
อืม
นี่มะเขือที่ยายต้นยายเองนะคะ เด็ดมาได้สามสี่ลูก
แกงแบบ แกงแบบน้ำใช่ไหม
<laughs> ค่ะแกงน้ำน้ำคุกคิกคุกคิก
แกงน้ำ อืม
ค่ะ
มามีอะไรบ้างครับ
มัน มีนี่นะคะ ก็จะมีหมูสามชั้นของคุณยายนะคะ หมูสามชั้นค่ะ ที่จะมีมะละกอ มีมะเขือ มีพริกแกง เผ็ดหนึ่งขีด น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วมีน้ำมันสองช้อนโต๊ะนี้เป็นน้ำมันหมูนะคะ ก็จะมีพริกอ่อนซอยของยายนะคะ ก็มีใบกะเพราค่ะ
อืม
วันนี้รสเด็ดนะคะ
ไม่เห็นใบมะกรูดด้วยนะครับ
ค่ะ มีใบมะกรูดอยู่นิดหน่อยนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ
อืม โอ้โห
มานะคะ เดี๋ยวยายจะเปิดแก๊สเลยนะคะ
เปิดแก๊สกันแล้วครับคุณผู้ชม ช่วงนี้ร้อนจริง
ร้อนร้อนมาก
ไม่รู้จะร้อนไปไหนนะครับคุณผู้ชม
โอ้โหร้อนจริงๆค่ะ
อยู่บ้านก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ไปไหนก็พกน้ำเย็นเยอะๆ
ใช่ใช่
เนาะ
ใช่เมื่อนั้นแม่
พกน้ำเย็นเยอะนี่
วันนั้นแม่ดูข่าวเขายังนอนตายไปเลยนะคะ ร้อนมากคนแก่นะคะ
อืม
น่ากลัวมากค่ะ
ต้องระวังนะครับ
ตอนนี้
ฮีทสโตรก
ค่ะ กินอะไร
ที่บ้านที่บ้านผมเรียกเป็นปิ
ค่ะ <laughs> กินอะไรก็ต้องระวังนะคะ ท้องเสียง่ายเลยนะคะ นี่นะคะ
มาน้ำมันครับ
น้ำมันหมูของคุณยาย พริกแกงของยายลงไปเลยค่ะ
พริกแกงลงทันทีเลยครับ
ค่ะ ผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะ
ผัดพริกแกงให้หอม
ค่ะ นะคะยายใส่หมูสามชั้นลงไปเลยค่ะ
สามชั้นลงไปแล้วครับ
ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมไม่มีหมูมีปลาขูดก็ใช้ได้นะคะ
อืม
อืมเมื่อก่อนใช่เมื่อก่อนยายอยู่เมืองชลนะจะมีปลาข้างเหลืองขูดนะคะเนื้อปลายายชอบเอามาแกง
ปลาขูดแล้วแม่ อืม
ไม่ใช้หมูนะคะใช้เนื้อปลาเลย
อื้อหือ
ยายเพิ่มน้ำนิดนึงนะคะ
วันนี้เป็นแกงมะละกอนะครับ
ค่ะ
โอ้โห
อยู่ที่นี่
แกง แกงแบบน้ำขลุกขลิก
ค่ะอยู่ที่นี่มาหาปลาขูดยากนะคะ <laughs> ไม่ค่อยมีปลาขูด หายาก
ก็ ที่แมคโครนะแม่
ใช่นอกจากไปแมคโคร
อืม
แมคโครส่วนมากก็จะเป็นปลาอะไรนะ มันไม่ใช่ปลาข้างเหลืองขูดนะถ้าปลาข้างเหลืองขูดอ่ะมันจะกลิ่นหอมของเขานะคะกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยปลาข้างเหลืองนะคะ
อืม
แถวนี้ส่วนมากจะเป็นปลาอะไรนะ ปลากายเนื้อปลากายแล้วก็มีปลา
นะ เพิ่มน้ำ ไว้
<laughs> มีปลาอย่างอื่นอีกค่ะ
อืม
นี่นะคะยายก็จะใส่มะละกอลงไปเลยนะคะนี่ค่ะ
มะละกอครับ นี่ครับของเด็ดเลยครับคุณผู้ชม
ของเด็ดนะคะ
อื้อหือ
ถ้าใครชอบทานมะละกอนะผัดกับปลากระป๋องก็ได้นะคะแสนอร่อยค่ะ
แล้ว เข้ากันเหรอแม่
ค่ะเข้ากันมากผัดผัดแบบนี้นะคะแต่ไม่ถ้าแต่ถ้าผัดปลากระป๋องเราทุบพริกกับกระเทียมใส่แค่นั้นแหละอร่อยอร่อยเลยค่ะรับรองได้อร่อยมาก
อืม
เมื่อก่อนนี้ ยายอยู่ชลบุรีมีอะไรไม่มีอะไรก็ ผัดปลากระป๋องใส่มะละกอนี่แหละค่ะกับแกงมะละกอเนี่ยง่าย
อืม
<laughs> นี่นะคะ
อื้อหือ แม่เพิ่มน้ำเรื่อยๆครับ
ค่ะ อันนี้พอแล้วค่ะน้ำ
อ่าโอเคครับ
นี่นะคะ
รอเดือดใช่ไหมแม่
ค่ะรอเดือดแล้วก็เดี๋ยวยายจะปรุงรสเลยนะคะ
อืมครับ
นี่นะคะ มะละแกงยายเริ่มเดือดแล้วนะคะยายจะใส่ใบมะกรูดไปก่อนเพิ่มความหอม
อื้อหือ ใบมะกรูดนี่เพิ่มหอม
ค่ะ นี่นะคะเพิ่มความหอมของคุณยาย
โอ้ผมไอสองสามรอบแล้วเนี่ย จามจามแรงเลย
<laughs> มาค่ะ น้ำปลานะคะ
น้ำปลาครับ
ผงปรุงรสค่ะ
ครับผม
ซอสปรุงรสนะคะใส่ลงไปเลย
อืม
นี่นะคะ
ฝาเขียว
ค่ะ
นี่ครับ
ซอสปรุงรสฝาเขียว
อ๋อ
มะเขือเดี๋ยวไล่เราใส่สุดท้ายนะคะพอเราใส่แล้วเราก็ขึ้นเลย มาค่ะเดี๋ยวยายจะชิมหน่อยหนึ่ง อืม
เป็นไง
รสชาติพอดีแล้ว
โอ้โห นี่ครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้เขาเดือด
รออีกสักแป๊บครับ
นี่นะคะยายก็จะใส่ พริกอ่อนลงไปเลยนะคะนี่ค่ะ
เดือดเลยนะครับ
เดือดมากเลยค่ะ ตอนนี้
พริกอ่อนลงไปแล้วครับ
ค่ะ
อืม
นี่นะคะเกลือของมะเขือของคุณยาย
นี่แม่แช่น้ำเกลือไว้ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าไม่แช่น้ำเกลือ
ล้างไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ
ไม่แช่น้ำเกลือมันจะ
มันจะดำค่ะ
มันจะดำ
ยายยายล้างน้ำเกลือไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็ล้างน้ำสะอาดแล้วก็ ล้างใส่น้ำเกลืออีกนิดนึงนะคะ
อืม
เพื่อมะเขือของเราจะได้มะเขือของเราจะได้ไม่ไม่ไม่ดำ นี่นะคะ เวลาเราไปแกงมันก็ไม่ดำนะคะ เดี๋ยวรอให้มะเขือสุกแป๊บนึงนะคะ
สีสันนะครับคุณผู้ชมนี่
อร่อย
โอ้โห มะละกอก็หาง่ายนะครับแถวนี้หาง่าย
ค่ะ หาง่ายมากค่ะเมื่อวานยายปั่นจักรยานไปนะคะ ไปเก็บตรงนู้นตรงสวนตรงนู้นนะคะ
<laughs> ไม่
ปั่นจักรยานไปนะคะเมื่อวานนี้ออกกำลังกาย
ช่วงนี้ปั่นจักรยานแล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็ เมื่อก่อนอยู่เมืองชลบุรีอ่ะ ผมไปหามะละกอ
หนูต้องซื้อทุกอย่างค่ะ
ต้องซื้อ
ค่ะซื้อแต่ที่ชลบุรี
อืม
ดีไปอย่างหนึ่งนะคะท่านผู้ชมมะละกอเราจะเอาแบบไหนเขาจะมีขายในตลาดเลยนะคะ
อืม
แบบสับแบบ ขูดแล้วก็แบบที่ว่าเราเอาไปแกงส้มมีหมดทุกอย่างถุงละสิบบาท
อืม อืมมีครบ
ค่ะถ้าเราอยากตำส้มตำนะคะเราไปเลือกเอาเลยค่ะว่า
เอาง่ายๆคือที่นู่นอ่ะวัตถุดิบมีขาย
ค่ะเยอะ เยอะมากค่ะเยอะมาก
แต่มีขายหมด <laughs>
มีขายหมดค่ะสิบบาทสิบบาทนะคะ
ถ้าเกิดว่าใครเคยอยู่ตลาดนัดสนามบินนะครับตอนนั้นแม่นะครับโอ้โหช่ำชองมาก
<laughs> ใครอยู่เมืองชลนะคะตลาดนัดสนามบินมีทุกวันนะคะ
<laughs> อืม
ยายคิดถึงมากเลยตอนนี้ <laughs> ค่ะนี่นะคะจะประมาณนี้นะคะมาค่ะยายก็จะใส่
เนาะอยากไปเที่ยวเนาะ
ใบกะเพราของยายเลยนะคะ
ใบกะเพราครับ
ใบใบกะเพรายายมีเยอะยายใส่เยอะเลย
อืม ที่บ้านมีเป็นดงเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ
นี่ครับ
<laughs> นี่นะคะ
น่าจะปิดท้ายแล้วอันเนี้ย
ค่ะปิดท้ายแล้วค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราก็เอาใบกะเพราให้เขาสุกหน่อย เขาจะได้ไม่ดำนี่นะคะ ประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะนี่นะคะ
เรียบร้อย ปิดแก๊สแล้วครับ
ค่ะนี่ค่ะ
ตักใส่ถ้วยกันแล้วครับ กลิ่นหอมนะครับคุณผู้ชมก็ปรุงรสไม่กี่อย่างนะครับเดี๋ยวมาชิมรสชาตินะครับ
ค่ะ
<laughs> น้ำลายไหล เมื่อวานไม่ได้กินข้าวเย็น
<laughs> สมัยก่อนนี้แม่คุณทำให้กิน ป้าป้าทำให้กินนะคะ ใส่แค่น้ำปลา <laughs> น้ำปลาผงชูรส
อืม อ๋อเมื่อก่อนเมื่อก่อนยังไม่มีผงปรุงรสอะไรมาเลยนะ
ใช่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  ยังไม่มีผงปรุงรส มีแต่ชูรสกับน้ำปลา
อืม
อันนี้ใส่ผงปรุงรสนะคะ หน่อยหนึ่งแล้วก็ไม่ต้องต้องใส่ผงชูรส <laughs> ไม่ต้องใส่ผงนัวนะคะ นี่นะคะมาค่ะ
อืมนี่ครับคุณผู้ชม สีสัน
นี่ค่ะ
ยกลงโต๊ะแล้วครับ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผมถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ แกงมะละกอสูตรของแม่นะครับ พร้อมชิมแล้วครับคุณผู้ชม
มาเลยค่ะ นี่ค่ะ
เหมือนแนวแนวแกงเผ็ดนะแม่ใช่ไหม
ค่ะแกงเผ็ดค่ะอันนี้แกงเผ็ด
อืม แล้วหรือว่าเรา
แต่ไม่ใช่แกงป่า ถ้าแกงป่าจะไม่ใส่น้ำมัน
เรียกแกงเผ็ดมะละกอไหม
ค่ะ ใช่
อืม
แกงเผ็ดมะละกอใส่หมูสามชั้นนะคะ นี่ค่ะ
นี่ครับ แกงมะละกอก็ต้องกินมะละกอนะ
เดี๋ยวนะคะมันร้อน
<laughs> มะละกอนี่จะไม่ค่อยมีรสชาติอะไรเท่าไหร่นะผมว่าแต่มันได้ความกรุบกรุบของมัน
อืม อร่อยค่ะ
อืม
กินกับข้าวสวยร้อนๆ เค็มหน่อยๆ เผ็ดหน่อยๆ ไม่เผ็ดมากนะคะวันนี้
อืม
แล้วก็หอม หอมใบมะกรูดใบกะเพราที่เราใส่ลงไปนะคะ
โอ้โห
อืมอร่อยค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมสีสันหน้าตานะครับหอมมากเลยครับอืมแล้วเมื่อวานผมไม่ได้กินข้าวด้วยนะเมื่อวานตอนเย็นอ่ะ
<laughs> ลูก ลูกหิวแล้วนะคะ
โอ้มาครับชิมกันเลยครับผม
ขนมตาโตไวมาก
อืมเนาะตรงไวเนาะ
อืมใช่ มา
ลุยกันเลยครับคุณผู้ชม
มาชิมเลย อันนี้ลูกไม่เคยกินแน่นอน <laughs>
อืม ขอกินแบบมะละกอมะละกอหน่อยนะครับ
ใช่ เขาก็จะออกแบบหวานมะละกอนะ แต่ถ้ามะละกอมะละกอเหลืองๆอะยิ่งอร่อยนะ
เหรอ
มะละกอเหลืองๆที่มันยังไม่ยังไม่นิ่มอ่ะ
นี่ อืม
ก็จะหวานในตัวเขาเลย นะ
อืม
มะละกอ ถ้าเกิดเหลืองยิ่งเหลืองๆอ่ะหวาน
อืม อร่อยนะ
ลูกลูกไม่เคยกินนะคะวันนี้ยายทำให้ลูกกิน
อืมไม่เคยกินนะครับเคยกินแต่ส้มตำของแม่กุ้งนะครับ
ค่ะ อืม
อืมอร่อย มันจะกัดโดนแล้วก็ แม่ปรุงรสอันนี้เข้มข้นดีนะครับกินกับข้าวเหมาะเลย
ค่ะ พอดีพอดีอืม กินกับข้าวสวยร้อน
อืม
ๆอร่อย ถ้ายายอยู่ชลบุรีนะคะไปซื้อแบบที่ที่เขาสับมานะคะถุงหนึ่งสิบบาทยายก็จะไปผัดปลากระป๋อง
อืม
<laughs> ชอบอยู่นู่นน่ะ
ชอบใช่ไหม
ค่ะ เราไม่ต้อง เพราะส่วนมากยายจะแพ้ยางมะละกอนะคะถ้าสับเองอ่ะชอบคันมือถ้ามีถุงมือก็ใส่ถุงมือกันด้วยนะคะท่านผู้ชมบางคนแพ้นะคะ ยางมะละกอ แต่ถ้ายายอยู่นู่นยายซื้อเลยสำเร็จรูปสิบบาท
อืมบางคนแพ้ก็แพ้จริงๆนะ
แพ้แพ้คันมาก อันนี้ยายสับเมื่อวานนี้ยายยังไงนี่เลยนะคะ ต้องใส่ถุงมือนะคะ
อืม
ถ้าแพ้นะจะคันอยู่นั่นละแดงหมดเลย
ต้องระวัง
ค่ะ อร่อย
อร่อยนะครับคุณผู้ชม
<laughs> ลูกลูกยังไม่เคยได้กินนะคะไม่เคยกินแบบนี้นะคะ
อืม
แถวแต่ละภาคจะไม่เหมือนกันนะคะ จะทำกินไม่เหมือนกันแต่ยายมาอยู่เนี่ยทำกับข้าวภาคกลางให้ลูกกิน <laughs> ส่วนมากค่ะ
อืม อร่อย แต่ที่บ้านก็ไม่มีใครได้ผอมแล้วครับตอนนี้ ปู่ก็อ้วนพีเลยตอนเนี้ย
<laughs> นะคะไปทำกันได้เลยนะคะง่ายๆค่ะ
อืม
อาหารบ้านๆเรา
อร่อยด้วยนะครับแนะนำเลยครับ
ค่ะ
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะวันนี้แกงเผ็ดมะละกอ ใส่หมูสามชั้นนะคะแสนอร่อยของคุณยายค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย